Live on air on Facebook fan page that is around the world. Can
จุดที่มีผู้คนมากๆแบบนี้ด้วยครับ
And that's we only have
การส่งเสริมกิจกรรมกิจการของ จังหวัดกาญจนบุรีท่านซึ่งท่านพลเอกณัฐอินทรเจริญเปรียบเสมือน สามก็เพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญ
All the time, and we have the uh, the time for the COVID nineteen even getting better.
เป็นจำนวนมากนะครับเปรียบได้กับคำกล่าวที่ว่ามาก่อสร้างด้วยความเร่งด่วนก็มีเหตุการณ์ใน
เป็นห้องรับแขก ของกาญจนบุรีบัดนี้ ได้เวลา อันสม และงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งถือว่า
การจัดงานในครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากการรถไฟแห่งเมื่อ ราวสองเดือนที่แล้วนะครับก็มาประชุม
และเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้มีส่วนร่วมใน
ร่วมมอบนะฮะเงินสนับสนุนกาชาดขอเชิญทุก
ก็ได้ให้ความเมตตากับการทำงานนะครับแล้วทุกปีก็เป็นอย่างนี้นะครับในระหว่างปีก็มีแซวกันบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่า
ไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังทีหลัง แล้วพรุ่งนี้
แห่งนี้
อ้าวพ่อสุธีไปไหน
ไปสายสำคัญที่จะข้ามไปพม่า ทัพญี่ปุ่นจึงเคลื่อนกำลังกอง
จนบุรีในยามนั้นไม่คุ้นชินกับทัพของต่างชาติ
เรียกว่าโอนิซิกะก็ได้ครับ ผมเป็นล่ามประจำกองทัพ มีอะไรสงสัยในการทำงาน
เชื่อมต่อระหว่างไทยกับพม่า
แห่งนี้
ทิ้งเรา เราเฝ้าสวดมนต์อ้อนวอนภาวนาต่อพระองค์ ชีวิตของเหล่าเฉลยศึก
โจมตีทางอากาศเป็นครั้ง
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของเรานะครับวันนี้รอบสื่อมวลชนครับ
This is for all the performance of tonight. That is very amazing, and that is like a real time to be together tonight.
ครับผมกลับไปเชิญนะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน